สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง just_toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำตัวละครนั่นเองครับ สำหรับตัวละครที่มาแนะนำวันนี้นั่นก็คือ คุระฮาโดหรือคุโระเนโกะโจรสลัดแมวดำนั่นเองครับผม สำหรับคุโระนะฮะก็เป็นโจรสลัดนะครับเหี้ยมโหดนะฮะใช้ ถุงมือที่ถือเสียบดาบเข้าไปอย่างเงี้ยคือหวด เหมือนแมวนะ อ่าคือเขาเหี้ยมโหดมากนะครับเขาอะไปฆ่ากองทัพเรือเลยนะแล้วก็ให้จังโก้สะกดจิตทหารเรือว่า เขาอะตายไปแล้วแล้วเขาก็ปลอมตัวมาเป็นพ่อบ้านที่หมู่บ้านไซรัปของคายะนะเพื่อที่จะฆ่าคายะแล้วก็ฮุบสมบัตินะครับผมคือท่าของคุโระเนี่ยคือเขาเร็วมากๆนะคือทีเด็ดเขาคือความเร็วคือแบบฟันแบบหายตัวฟุบฟุบเหมือนโซอะที่ ซี พี ไนน์ ใช้นะครับแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างครับมันก็จะมีคำถามที่ว่าเฮ้ยท่าของคุโระเนี่ยกับท่าของ ซี พี ไนน์ เนี่ยท่าโซเนี่ยใครเร็วกว่ากันเอออาจารย์โอดาก็ตอบแล้วนะครับว่าความเร็วอ่ะพอๆกันเออขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าท่าของคุโระเนี่ยไม่สามารถควบคุมทิศทางได้นะคือจะไปฟันใครควบคุมไม่ได้คือไปมั่วแต่โซอ่ะควบคุมได้เร็วด้วยแล้วก็ควบคุมทิศทางได้ก็คือ ซี พี ไนน์ เก่งกว่านั่นแหละพูดง่ายๆแต่ความเร็วอ่ะมันเท่าๆกันเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ